จังหวัดสมุทรสงคราม มีประชากร หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า คน มีผู้อยู่ในวัยทำงาน อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คน เป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน หนึ่งแสนสองพันหกร้อยแปดสิบเก้า คน ผู้มีงานทำ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน มีแรงงานนอกระบบ ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีผู้สูงอายุ ห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบสี่ คน และผู้พิการ หกพันห้าร้อยสิบสอง คน
มีสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง แห่ง เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คน เป็นแรงงานไทย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน แรงงานต่างด้าว หกพันหกร้อยสิบเอ็ด คน ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า สี่พันแปดสิบแปด คน และผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ คน มีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับใบอนุญาตทำงาน สองหมื่นสองร้อยห้าสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นแรงงานต่างด้าว สี่ สัญชาติ เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก คน คนพื้นที่สูง สี่ร้อยสี่สิบสอง คน และแรงงานต่างด้าวถูกต้องตามกฎหมายมาตรา ห้าสิบเก้า หกสิบสาม คน
มีเรือประมง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ลำ เป็นเรือประมงพาณิชย์ สี่ร้อยสามสิบ ลำ เรือประมงพื้นบ้าน เก้าร้อยหกสิบห้า ลำ มีแรงงานในกิจการประมงทะเล สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน และสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง
รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้ให้การคุ้มครองดูแลแรงงานทั้งระบบทั้งแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าว โดยได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบภารกิจด้านการป้องกัน จึงได้มอบหมายให้สำนักงานแรงงานจังหวัดจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายกรกฎวงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นที่ปรึกษามีแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานกรรมการ มีจัดหางานจังหวัดสมุทรสงคราม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ประกันสังคมจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสมุทรสงคราม เป็นกรรมการ
เพื่อขับเคลื่อนและกำกับดูแลภารกิจด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ
สำหรับสถานการณ์การค้ามนุษย์จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดปลายทาง สถานการณ์ค่อนข้างบางเบานายจ้างส่วนใหญ่มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ มีเพียงการค้างจ่ายค่าจ้าง ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพเศรษฐกิจนายจ้างประสบปัญหาเกี่ยวกับสภาพคล่องด้านการเงิน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์
สำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์การค้ามนุษย์ของจังหวัด การขาดแคลนแรงงาน และค่าใช้จ่ายในการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ถูกกฎหมายที่ค่อนข้างสูง นายจ้างบางราย เลือกใช้แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง หรือแรงงานต่างด้าวที่เอกสารไม่ครบมาทำงานเพื่อลดค่าใช้จ่าย โดยมีทัศนคติเชื่อว่าเมื่อลูกจ้างต่างด้าวทำงานไม่ถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่กล้าเรียกร้องสิทธิ หรือแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ อาจจะเป็นสาเหตุ หรือแนวโน้มในอนาคตจะทำให้เกิดการค้ามนุษย์ขึ้นได้
ผลการดำเนินงานด้านการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งกลุ่มเป้าหมาย บูรณาการตรวจโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องออกเป็นสองกลุ่มดังนี้
หนึ่ง การตรวจสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่กำหนดเป้าหมายและการตรวจโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดและการตรวจโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดและสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป้าหมาย สิบ แห่ง ลูกจ้าง หนึ่งร้อย คน ผลการตรวจ ยี่สิบสี่ แห่ง ลูกจ้างผ่านการตรวจ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ไม่พบปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน หรือความผิดตามกฎหมายอื่น หรือความผิดรูปแบบอื่น สอง การตรวจสถานประกอบการกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่เพิ่มเติม การกำหนดเป้าหมายการตรวจโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดเป้าหมาย สิบสอง แห่ง ลูกจ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ผลการตรวจ สิบห้า แห่ง ลูกจ้างผ่านการตรวจ สองร้อยแปดสิบหก คน ไม่พบปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แต่พบการกระทำผิดตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นนายจ้างหนึ่งราย แรงงานต่างด้าวหนึ่งราย
การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในพื้นที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัด ได้กำหนดแผนปฏิบัติการตรวจสอบ และควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสงคราม ให้สอดคล้องกับแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ของกรมการจัดหางานดังนี้ หนึ่ง การตรวจทั่วไป ตรวจปกติ เป็นการตรวจสอบสถานประกอบการทั่วๆไปตามปกติ ที่คาดว่าจะมีคนต่างด้าวทำงานอยู่ ตามแผนงาน โครงการ และนโยบายของรัฐบาล สอง การตรวจตามข้อร้องเรียน เป็นการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวตามคำร้องเรียน ซึ่งมีผู้แจ้งเบาะแสการลักลอบทำงาน หรือลักลอบจ้างงานคนต่างด้าว หรือมีการกระทำผิดตามพระราชกฤษฎีกาการทำงานของคนต่างด้าว สาม การตรวจร่วมบูรณาการ เป็นการตรวจสอบสถานประกอบการตามแผนงาน โครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเดียวกัน เพื่อตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน
การตรวจสอบและควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการตรวจนายจ้างสถานประกอบการ ห้าร้อยเก้าสิบหก ราย แรงงานต่างด้าว ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน ไม่พบปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แต่พบการกระทำผิดตามพระราชกำหนด การบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นนายจ้าง ห้าสิบสอง ราย และแรงงานต่างด้าว สองร้อยสี่ ราย
นอกจากนี้ยังพบประเด็นปัญหาอุปสรรคการทำงานได้แก่ หานายจ้างหรือสถานประกอบการไม่พบ และบ่อยครั้งที่พบนายจ้าง หรือสถานประกอบการที่เป็นผู้มีอิทธิพล
การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ การใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การคัดกรองและคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ การปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน Standard Operating Procedure หรือ เอส โอ พี โดยการนำแบบคัดกรองเพื่อหาข้อบ่งชี้จากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ National Referral Mechanism สัมภาษณ์ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และลูกเรือประมง กรณีการจัดทำสัญญาจ้างใหม่ เปลี่ยนนายจ้าง และเพิ่มนายจ้าง มีลูกจ้างผ่านการคัดกรอง ห้าร้อยสิบสี่ คน
สรุปผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมสำคัญ ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ การตรวจสถานประกอบกิจการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการเกี่ยวเนื่องประมงทะเล กิจการผลิตเครื่องนุ่งห่ม กุ้ง ปลา ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ปีก ฟาร์มหมู หรือฟาร์มเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่น ๆ รวมทั้งกิจการที่เป็นห่วงโซ่การผลิตดังกล่าวทุกแห่ง และกิจการก่อสร้าง โดยดำเนินการตรวจสถานประกอบกิจการประเภทกลุ่มเสี่ยง สิบสาม แห่ง ลูกจ้าง หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน จากการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องทั้งหมด การกระทำความผิดที่พบในเรื่อง ไม่ประกาศวันหยุดตามประเพณี ไม่จัดทำข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ไม่จัดทำเอกสารทะเบียนลูกจ้าง ไม่จัดทำเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง และจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติ และนายจ้างได้ดำเนินการให้ถูกต้องทั้งหมดแล้ว และไม่พบการกระทำผิดการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การบูรณาการตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเล โดยคณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล ได้ดำเนินการออกตรวจเรือประมงในพื้นที่น่านน้ำจังหวัดสมุทรสงคราม สิบเก้า ลำ ลูกจ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เป็นแรงงานไทย สามสิบหก คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน สัญชาติกัมพูชา แปด คน และแรงงานต่างด้าวพื้นที่สูง สาม คน แต่การตรวจสอบเอกสารสัญญาจ้าง ทะเบียนลูกจ้าง เอกสารเวลาพัก เอกสารการจ่ายค่าจ้าง บัตรประจำตัวของลูกจ้างพบว่านายจ้างเจ้าของเรือปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และไม่พบการกระทำผิดการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การบูรณาการตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสงคราม ภายใต้คำสั่งจังหวัดสมุทรสงครามที่ สี่สองเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่ โดยชุดเฉพาะกิจ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ แปรรูปสัตว์น้ำในจังหวัดสมุทรสงคราม ห้า แห่ง ลูกจ้าง หนึ่งร้อยเจ็ด คน เป็นแรงงานไทย สามสิบสอง คน แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา เจ็ดสิบห้า คน จากการตรวจสถานประกอบกิจการ พบการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน สอง แห่ง ลูกจ้าง สามสิบห้า คน ในเรื่องไม่ประกาศวันหยุดตามประเพณี ไม่จัดทำข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ไม่จัดทำทะเบียนลูกจ้าง ไม่จัดทำเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติ และนายจ้างได้ดำเนินการให้ถูกต้องทั้งหมดแล้ว และไม่พบการกระทำผิดการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การตรวจคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กลุ่มลูกจ้างในงานเกษตรกรรม ซึ่งมิได้จ้างงานตลอดปี และลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับงานบ้าน อันมิได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย ห้า คน
การสร้างความตระหนักรู้ จัดโครงการส่งเสริมความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยสร้างความตระหนักรู้ขั้นพื้นฐานให้แก่นักเรียนนักศึกษา หกสิบ คน
การส่งเสริมแนวปฏิบัติที่ดี ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ ประเภทโรงแรม รีสอร์ท นำแนวปฏิบัติการบริหารจัดการแรงงานที่ดี มีความปลอดภัย และเป็นมิตรกับเด็ก ในธุรกิจท่องเที่ยว จี แอล เอ็ม On Child Safe Friendly Tourism ไปใช้ในการบริหารกิจการ ห้า แห่ง
ส่งเสริมความรู้สถานประกอบกิจการ ด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี เพื่อไปใช้ในการบริหารธุรกิจ เพื่อเป็นแนวทางเบื้องต้นในการปรับปรุงสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน สามสิบเจ็ด แห่ง จัดอบรมให้ความรู้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง มีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการของแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice จี แอล พี ในการปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ที่กำหนด และสามารถนำไปใช้ในสถานประกอบกิจการได้อย่างเหมาะสม สิบเอ็ด แห่ง ติดตามและทวนสอบสถานประกอบกิจการ ที่ได้รับการส่งเสริมความรู้การพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ ตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี และส่งเสริมให้มีการใช้ตราสัญลักษณ์แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารกิจการ ธุรกิจ ยี่สิบสาม แห่ง ติดตามและทวนสอบสถานประกอบกิจการ ที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี มีการปฏิบัติและบริหารจัดการแรงงานที่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ พร้อมทั้งธำรงรักษาอย่างต่อเนื่อง สี่ แห่ง
เจ้าหน้าที่ตรวจเรือประมงชุดสหวิชาชีพ ตรวจเรือประมงหน้าท่า ณ ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก ไปโป้ โดยตรวจสอบเอกสาร สัญญาจ้างในงานประมงทะเล ทะเบียนรายชื่อลูกจ้างต้องมีรายชื่อตรงกัน แบบจัดเวลาพัก อายุของลูกจ้างต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การตรวจสอบสภาพการจ้าง สภาพการทำงานให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรือแจ้งเข้า สาม พันสามร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง มีลูกจ้างรวม สามหมื่นเจ็ดร้อยสิบสอง คน เรือแจ้งออก สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง มีลูกจ้างรวม สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน
เรือผ่านการตรวจ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ลำ มีลูกจ้างรวม หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน ไม่พบว่านายจ้างเจ้าของเรือปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สุ่มสัมภาษณ์ลูกเรือประมง แปดสิบหก คน ไม่พบการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ อันเป็นการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ในด้านความร่วมมือ เครือข่ายด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยในพื้นที่มีอาสาสมัครแรงงานเป็นเครือข่ายในชุมชน สำหรับแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในสถานประกอบกิจการ มีการสื่อสารผ่านผู้ประสานงานด้านภาษา ประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสมุทรสงคราม
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของการป้องกัน และปราบปรามการค้ามนุษย์ มีการบูรณาการตรวจคุ้มครองแรงงาน ที่สอดคล้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วน และมีการส่งต่อข้อมูลลูกจ้างที่ต้องการความช่วยเหลือด้านแรงงาน ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เนื่องจากกระแสโลกาภิวัตน์ การเคลื่อนย้ายฐานการผลิต อัตราการเจริญเติบโตในประเทศที่ถดถอย ประกอบกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงมีการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าว นายจ้างใช้เป็นเหตุผลในการเอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง ทำให้ลูกจ้างในกิจการบางประเภทได้รับการคุ้มครองต่ำกว่าพื้นฐานของกฎหมาย แต่มีการใช้เทคโนโลยีติดต่อ เชื่อมโยงกับนายหน้า ญาติพี่น้อง สถานประกอบกิจการใดให้ค่าจ้างมากกว่า สวัสดิการที่ดี จึงชักชวนกันย้ายสถานที่ทำงาน จนเป็นเหตุให้เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานไปทำงาน
ข้อเสนอแนะเชิงการปฏิบัติ ชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้นายจ้าง ลูกจ้าง ทราบและถือปฏิบัติ เช่นการรับแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมาย การจ่ายค่าจ้างที่เป็นธรรมเหมาะสมกับปริมาณงาน การให้อิสรภาพในการดำรงชีวิตตามสมควร จัดสวัสดิการที่เหมาะสมและการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข อันจะเป็นการลดผลกระทบนำไปสู่การค้ามนุษย์ในระดับหนึ่ง หน่วยงานทีมสหวิชาชีพ ควรเร่งรัดการทำงานเป็นทีม ตรวจสถานประกอบกิจการที่มีความเสี่ยงเรื่องการค้ามนุษย์ เพื่อดูแลในพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ พัฒนาช่องทางการติดต่อเพื่ออำนวยความสะดวก แก่เครือข่ายที่อาจมีเรื่องอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเครือข่ายบางรายอาจไม่ประสงค์จะแสดงตัวให้ข้อมูล
ด้านการสร้างการรับรู้และขยายเครือข่าย เรามุ่งมั่นสร้างการรับรู้ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ช่องทางออนไลน์ Facebook ไลน์ TikTok YouTube การลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ร่วมกับบัณฑิตแรงงาน อาสาสมัครแรงงาน และแจกแผ่นพับภาษาไทย พม่า กัมพูชา ลาว
มีการจัดหาล่ามภาษาเมียนมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสาร จัดโครงการพัฒนาศักยภาพ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานให้แก่บัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงาน เพื่อขยายการทำงานของเครือข่ายในพื้นที่